การใช้งานรีโมทบนมือถือของเรานะครับ ก็เหมือนรีโมทปกติเลยครับ เราสามารถเลื่อนคำสั่งเปิดใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้แทนรีโมทเลยนั่นเองนะครับ และนี่คือแอปพลิเคชันที่นายตึงหนืดจะใช้เปลี่ยนมือถือของเราให้เป็นรีโมทของทีวีนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเจ้าแอปรีโมท Android ที วี เนี่ยมีให้เลือกใช้งานหลายแอปพลิเคชันมากเลยครับ แต่จากที่นายตึงหนืดลองแล้วนะครับ พบว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยค่อนข้างเชื่อมต่อง่ายและสะดวกมากๆเลยครับ และหลังจากดาวน์โหลดมาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาตัวแอปจะเป็นแบบนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะใช้แอปรีโมทตัวนี้กับ Android ที วี ของเรานะครับ สิ่งสำคัญก่อนอื่นที่เราจะต้องตั้งค่า ก็คือทั้งมือถือและ Android ที วี ของเราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็นชื่อเดียวกันเสาเดียวกันนั่นเองนะครับโดยเริ่มจากในตัวมือถือนะครับ เราก็ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Wi-Fi ครับ จะเห็นว่าในมือถือของนายตึงหนืดเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อนี้อยู่นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวทีวีนะครับ ว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกันเสาเดียวกันหรือยังนะครับ ในส่วนทีวีของเรานะครับ เราก็จะไปตั้งค่าที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ เราก็เลื่อนกดเข้าไปเลยครับ ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็ดูที่เมนูเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ กดเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็นเสาเดียวกันกับที่มือถือต่ออยู่นะครับ และหลังจากที่เราพบว่าทั้งทีวีและมือถือเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi เสาเดียวกันเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับออกมาหน้าหลักครับ แล้วเปิดเข้าไปที่ตัวแอป Android ที วี Remote ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ทางตัวแอปเนี่ยมันจะค้นหาให้เราทันทีเลยครับ อย่างในที่นี้ก็จะพบทันทีเลยว่าอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ Wi-Fi เสาเดียวกันก็คืออุปกรณ์ Mi ที วี นั่นเองนะครับ พอเราเจอชื่อแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดเลือกไปเลยครับ จากนั้นนะครับจะมีหน้า pop-up ให้ใส่โค้ดเด้งขึ้นมานะครับ โดยโค้ดนั้นเนี่ยเราจะเอามาจากในทีวีของเราที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ อย่างในที่นี้ก็จะเป็น สามห้าสองสี่เก้าเก้า นะครับ เราก็เอามากรอกได้เลย สามห้าสอง สี่เก้าเก้า จากนั้นกดตกลงครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มือถือของเราก็เป็นรีโมท Android ที วี แล้วนะครับ การใช้งานรีโมทบนมือถือของเรานะครับ ก็เหมือนรีโมทปกติเลยครับ เราสามารถเลื่อนคำสั่งเปิดใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้แทนรีโมทเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งระหว่างที่เราใช้แอปรีโมท Android ที วี ถ้าเราเปิดคลิปวิดีโอต่างๆ เสร็จแล้ว เปิดหนังเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถออกจากแอป แล้วก็ไปใช้งานแอปพลิเคชันอื่นได้ตามปกติเลยครับ และเมื่อไหร่เราอยากเปลี่ยนช่องนะครับ เราก็เข้ามาใหม่ที่แอป Android ที วี รีโมท แบบนี้ แล้วก็เลื่อนคำสั่งตามที่เราต้องการได้เลยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับการใช้มือถือของเราเป็นรีโมท Android ที วี นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆกดติดตามแล้วฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ